ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
งามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา
ฮู้ฮู้ฮู้คุณตาออนซ้อนเห็ด
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
มากมากมาก
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
คุณตาบอกว่าฉันไม่เห็นเห็ดฉันเดินเหยียบเห็ด
ตก ปลารักในการผจญภัย
มิตาสนอป้าปะ
เข้าป่าเข้าใจ
คุณตาบอกสวัสดีครับ กระโต
ยายเข้าใจไออุ่น
กระโตแกบอกว่าดูดูฉันเดินโอ้ยสงสารแท้คุณตาเหยียบแบนหมดพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะพี่ๆน้องๆจ้าเดี๋ยวมาเด้อจ้ะถึงป่าเห็ดแล้ว เดี๋ยวมาเก็บด้วยกันจ้ะหนาวเนี่ยหนาวมากเลยต้องปิดไว้แบบนี้ มาเด้อพี่น้อง หนาวก็มาจ้ะพี่น้องฝนจะตกจะเทอีกหลายวันเดี๋ยวไม่ได้เห็ดไว้กินเนาะค่ะ คุณตาบอกว่าไปเก็บเอ เบอร์รี่ในน้ำ แกบอกว่าแกคงมองไม่เห็นเห็ดหรอกแกว่างี้ เพราะว่าใบไม้มันเยอะ แกว่าถ้าฉันจะเก็บเห็ดกับเธอแก แล้วยายก็ไม่อยากให้แกเก็บด้วยค่ะเพราะว่าจะคุณตา แกสังเกตเห็ดไอ้นั่นไม่ไม่ออกค่ะ ก็เรียกเห็ดไอ้ พวกเห็ดพิษนะคะสีมันเหมือนกัน อ้าวกำลังจะลูกพี่น้อง เนี่ยอย่าว่าแต่คุณตาไม่เห็นยายก็เหมือนกันนั่นแหละเนี่ย บางทีก็ทับบี้ทับแบน หากินหมานก็ยายนี่แหละอันนี้ไม่ใช่คุยเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่า เขาเข้ามาเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เห็ด แต่ยายสนเข้ามายายสนก็ได้เห็ด เนี่ย ที่เก็บไปว่าจะไปขายไม่ไม่ไม่กล้าตัดสินใจขายพี่น้อง <laughs> เพราะอะไร เนี่ยภาคเหนือหิมะเริ่มจะตกแล้วค่ะ ทีวีบอกแล้วภาคเหนือหิมะจะตก ยายก็กลัวหิมะมาเร็ว เดี๋ยวจะไม่ได้กินเห็ด เก็บไว้กินก่อน เหลือกินค่อยขาย ขายไม่หมดก็แจกพี่น้อง เอาให้พอพอเรากินก่อนเนาะ โอ้ย วันนี้มีแสงแดด แดดแค่สองชั่วโมงเด้ออันนู้นกระละกระลายดอก ดอกเดียวจะยังไม่ไปเอาเด้อ งามๆจ้ะ ดอกเล็กๆสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยยังงามแต่ดูดีๆเด้อขาเหลืองๆแบบนี้พี่น้องจ๋าเพราะว่ามีเห็ด คู่แฝดเขาจะคล้ายๆกัน ก็เหมือนเดิมค่ะยายจะเอาแต่ดอกโตๆไป ดอกเล็กเราก็ไม่เอา ป่านี่ทำไมถึงมีเหลือ เพราะว่ามันเป็นทางรถมันจะเข้ามายากจ้ะ เอาไปตัดขากระบ้านเด้อพี่น้อง เมื่อกี้ก็เอามาตะครึ่งตะกร้า รากของเขา เอามาลงฝังดินไว้เหมือนเดิม อันนี้ก็ยังไม่เอาค่ะเล็กๆอยู่ ยายบอกทุกคลิปก็อย่ารำคาญกันเด้อพี่น้องที่เข้ามาประจำเพราะว่ายายเผื่อคนไหนเขาเข้ามาใหม่ นู่นน่ะอย่างหลายพี่น้องเต็มไปหมดมีแต่เห็ด เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเนาะ อุ๊ยอุ๊ยขยับ ดอกใหญ่ๆ เมื่อกี้ลืมใส่ถุงมือ ต้องใส่ถุงมือยางบัก ดักเอาไว้เดี๋ยวพี่น้องไม่งั้นเปียกแล้วก็จะอยู่ไม่ได้ ตอนยายออกมาบวกสี่บวกห้าเองนะค่ะ เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนเนาะค่ะเอาไปทำกับบ้านเลือกกับบ้านเอา เผื่อคุณตากลับบ้านก่อนให้คุณตาเอาไป เอาไปก่อนค่ะ ขางามๆเอาแต่ดอกใหญ่ๆไปเด้อพี่น้องจ้า อุ้ย ที่เก็บไปนะคะอุ้ยอันนี้มัน เห็นไหมคะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆเด้อยายจะบอกอะไรให้ อันนี้ถ้าเห็ดมันเปื่อยหากันเนี่ยอย่างกันนี่ก็อย่าเอาเด้อไม่ต้องไปเสียดายค่ะโสทิ้งไปเลยค่ะเราไม่รู้ว่าเห็ดอันนี้กินได้หรือไม่ได้ ถ้าเห็ดอันนี้กินไม่ได้เป็นเห็ดพิษเดี๋ยวมันก็จะจะกระจายมาดอกนี้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ บอกกันด้วยค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็อย่าเพิ่งรำคาญยายเด้อยายห่วงพี่น้องลูกๆหลานๆที่ว่าเข้ามาอยู่ใหม่จะไม่รู้เดี๋ยวว่าอุ้ยอันนี้ก็ใหญ่จังเก็บเอาไปกินยาค่ะมินาเอโป้ยมีตะมาก็กะมาเปรแกซะ มิตาซามือกุเซียนี่ตุเลตาระตูตะมาเอซาอตตา มินาโอโอเอเอเกระตะมา ดอกใหญ่มากแต่ไม่กล้าพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะเสียดายเนาะกลัวมันจะกระจายหากันเห็ดพิษเก็บเห็ดให้ระวังเห็ดพิษให้มากที่สุดค่ะ ดีที่ว่าเขาหลุดออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อ้าว ยายลืมเปิดหน้ากล้องเก็บเห็ดเหลืองสามดอกแล้วพี่น้อง ลืมเปิดหน้ากล้อง เลยไม่เห็นเห็ดเหลืองดูปากเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยยายสนเอ้ย ได้เห็ดเหลืองสามดอกเมื่อกี้นี่ดูในตะกร้าเอาพี่น้อง เดี๋ยวไปตัดขาเห็ดกลับบ้านเอาเด้อวันนี้หนาวจ้ะ พี่น้องจ๋าดูเถอะเป็นกอๆเลยนี่ อุ้ย เต็มไปหมดจ้ะ นู่นค่ะ นี่ก็ใช่ค่ะ ดอกเล็กดอกใหญ่มีหมดเดี๋ยวเลือกเอาเนาะ บางทีดอกน้อยหลายก็ไม่อยากเอาเด้อพี่น้องก็มาปักโกอตตะโกตะจุเลโฮเมดโกสกะแซ เลียนปักสุบอกเขานิดนึงเดี๋ยวเขาจะหาว่าเองเก็บเห็ดดอกน้อยไปกิน นั่นแหละยายสนถึงไม่ค่อยเก็บดอกเล็กๆสักเท่าไหร่พี่น้อง ว่าบ้านเขาบางคนเขาแบบ เขาเอาไปทำแห้งเขาจะเอาแต่ดอกบานๆจ้ะ นู่นเต็มไปหมดจ้ะ เดี๋ยวไปเอาตรงนู้น ขยับกล้องนิดนึง อือหือโกนี่พี่น้อง กำ กำทีเดียวเนาะ งามๆเลยจ้ะ ดูขาเขาจักนิด ดูท้องเขาค่ะ ยายไม่ค่อยเก็บเห็ดไม่ค่อยปิ้นท้องเห็ดให้พี่น้องดู บางคนบางท่านก็อาจจะอยากดูด้วยพี่น้องจ้ะ มันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ สวยงามค่ะ ที่ตรงนี้ยายสนก็มาเก็บตั้งแต่ปีเรียนรู้ใหม่ๆแล้วค่ะ มีอยู่พักหนึ่งมัน มันหายไปหมด มีอยู่พักหนึ่งมันไม่เกิดค่ะนี่มันเริ่มจะมาเกิดใหม่อีกจ้ะ ทำไมถึงบอกว่ามันหาย ก็เรื่องเก่าเล่าใหม่อีกพี่น้อง ยายถอนยายมาใหม่ๆยายไม่รู้ ตัวนี้ อันนี้ ไม่เอาจ้ะ เอาไว้ให้เขาโตก่อนอันนี้ ดอกเล็กดอกน้อยเต็มไปหมดจ้ะ น่าเก็บได้อีกนานอยู่พี่น้องจ้ะ พี่น้องดูในป่าสวยสวย บนต้นจะโหลนต้นแล้วค่ะ โหลนต้นก็คือร่วงมดนะคะ ใบเบิร์ส ใบไม้ต่างๆนั่นแหละค่ะ คุณตาถึงบอกฉันไม่เก็บดอก <laughs> มองไม่เห็นดอกเห็ดแกบอก รอยเห็ดผึ่งงอกป่านี่เห็ดผึ่งงอกดีอยู่แต่ว่า ย้ายมาไม่ทันการนู่น ดอกเบอร์บราอยู่นู่น ซุปเปโรก็เล็กๆเต็มไปหมดนี่ เนี่ย ยังไม่เอาไปหมดดอกพี่น้อง เดี๋ยวเราไปกอใหญ่นู่นก่อนพี่น้องอ่อนซ้อน มองไปใกล้ๆก็ยังเห็นน่ะ เอามุดกิ่งไม้พี่น้องเอ้ยอุปสรรคขวางกั้นมาเด้อ ใครมาหยุมก็ยายสนกอใหญ่ ยังมองเห็นอยู่น่ะพี่น้องเอ้ย แม่เขาอยู่ลึกลับปะนี่ยังแต่เห็นอยู่เนาะยายเอ้ย ป่าเถ่าๆยังกันนี่หากินหมานเนาะพี่น้องเนาะ อืม ค่อยยังชั่วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง สีกล่องพอแต่เขาล่ม อืมเอาจากบับเถอะพี่น้อง งามเออ นะงามเลย ดูขาเขา งามเนาะพี่น้องเนาะ น้อยๆอยู่นี่ อย่าเพิ่งเอาเลยเต็มไปหมดพี่น้อง นี่ก็อีกกอนึง กอนี่ ปาด ถ้าสีเขาไม่ออกแบบนี้มันก็เหมือนเห็ดเข็มทองเนาะพี่น้องเนาะนะเอาออกจากสองดอกกันเด้อเดี๋ยวจีเน่า เออตะไคร้กี่ เรียนปักสุดตัวแล้วโฮเมตุ นี่งามมาก ดู อันนี้ดอกใหญ่เขา ดูท้องเขาพี่น้องงามเนาะพี่น้องเนาะ อืมตะกร้าทับ แป๊บเดียวครึ่งตาแล้วพี่น้อง ครึ่งตะกร้าแล้ว วันนี้ใส่เสื้อกัน กันลมมาพี่น้องเอ้ยหนาว หนาวโพดอยู่ไม่ถูก ไปโพดโพดแต่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ อันนี้ก็ กอเขาใหญ่เกิน อย่าว่างั้นงี้เด้อพี่น้องเด้อมือเกาะแข็ง ถึง นิ้วล็อกนำสองนิ้ว เอาไว้เขาใหญ่อันนี้ ไปเอาอันนู้น สีเดียวก็เห็ดไปหมดเลย โอ้ย มีการเหยียบเห็ดเกิดขึ้นค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันมองไม่เห็นเอาดอนนี่ก็คงจะเต็มตะกร้าพี่น้อง ได้ใส่ถุงให้คุณตาเอาไป เพราะว่ากระทางรถเนี่ยเขาตัดไม้เนี่ย เต็มไปหมดมีแต่เห็ด ย้ายตะกร้าก่อน ขยับไม่ถูก อือหือ มันกิ่งไม้จ้ะพี่น้อง อ๋อนี่นะคะ มันมองไม่เห็นอยู่หัวเข่านี่ ทับกันเละตุ่มเปะหมดเลย เอาขาดขูดที่ฟอยมาขูดล่วงหน้าไปให้ยายดึงพี่น้องเอ๊ะ หาดอกเห็ดไม่เจอ หัวหักหมด เป็นกออย่างกันเนี่ยเรียนอิสตปักสุกตะเลโฮเมตุปิตะอตตะโปย วาลิลตา ยัตตาเปียนี่นะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าอีกเก็บเห็ดดอกน้อยๆก็เอา บอกเขาจักนิดเนาะพี่น้อง บอกมันหนาหลายมันกอใหญ่ ไปทางไหนเนาะนี่เนาะ นู่นกระตอนนู่นพี่น้อง เขาเอาไปทำพายขนมนะอร่อยเด้อพี่น้องเด้อใส่ตะครีม ยายเคยกินแต่ยายไม่เคยทำ คุณตาไม่ ไม่ไม่ชอบกินพวกครีมก็เลย สบายยาย ไม่ต้องไปนั่งทำให้กิน น้อยๆเต็มไปหมด หนาวทุกวันเลยพี่น้อง แต่วันนี้ เก็บเร็วๆเดี๋ยวให้คุณตาเอาไปบ้านก่อน ดูค่ะเต็มไปหมดน้อยๆนิดๆเต็มไปหมด แต่ถามว่าจะเอาไหม จะเอาแยกเขาออกค่ะพี่น้องจ๋าไม่งั้นก็ขึ้นลาหมด มาเที่ยวหน้าก็ขึ้นลาแล้วค่ะ ดอกเล็กๆอย่างกันนี่มันก็แห้งเร็ว เอ๊ะไม่น่าอดตะไคร้กี่ ไม่เอาหมดทุกดอกเด้อพี่น้อง งามๆอยู่ เห็ดผึ้งแดงจ้ะ ดอกเบร่อเบร่ามาช้าไปหน่อย เห็ดผึ้งค่ะเห็ดผึ้ง เอ้าขายังตึงๆอยู่ งัดดูก่อน แม่พี่น้อง มาช้าไปหน่อย เราขอตัดรากอันนี้ก่อนเด้อ เก็บเอาเก็บเอาเมื่อกี้ จะได้ฝังไว้แถวนี้ ได้ทั้งใบไม้นำพี่น้องเอ้ย อยากเต็มกระตาเร็วหลายหอบเอากระทั่งใบไม้ยายก็ สะอาดอยู่ค่ะ